สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เป็น random นะคะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่รอเซอร์ไพรส์คุณอยู่นะคะ สำหรับผู้ที่บังเอิญผ่านมาชมคลิปนี้ หรือผู้ที่กดไลค์กด Subscribe ไว้นะคะ ผู้ที่กดติดตามไว้นะคะ ข้อความเหล่านี้นะคะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีนะคะ มีขึ้นเกิดขึ้นเพื่อคุณนะคะ เขาบอกว่าปาฏิหาริย์ข่าวดีนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆนะคะ เขาบอกว่า ใครบางคนที่มีสิ่งลี้ลับนะคะ สิ่งลี้ลับจะทำให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จอ่าสิ่งลี้ลับอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งลี้ลับอาจจะเป็นบรรพบุรุษอืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะอืมนะคะจะให้นะคะเราเกี่ยวกับเรื่อง การเงินการประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานนะคะอืมสิ่งต่างๆนะคะอืมอาจจะมีโอกาส โชคดีนะคะปาฏิหาริย์ข่าวดีคือประสบความสำเร็จทางการงานการเงินนะคะอาจจะได้อาจจะเจอลู่ทางช่องทางเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ คนคนนี้ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่มีมาถึงคุณที่รอเซอร์ไพรส์คุณอยู่อาจจะเป็นชาวราศีมีนนะคะพลังงานชาวราศีมีนที่ขึ้นมานะคะ เรามาดูต่อนะว่า อ่ะนะเรามาดูว่าปาฏิหาริย์ข่าวดีของพวกคุณเป็นอะไรอีกนะคะ ใครบางคนนะคะที่ทำงานหนักนะคะอืมนะคะทำงานหนักทำงานโซเชียลออนไลน์นะคะนี่ผลประโยชน์นะคะกำลังมีมานะ ผลประโยชน์กำลังเข้ามานะคะอืมความสำเร็จอ่ารอรับผลประโยชน์หรือผลกำไรนะคะ ในอดีตที่เราทำมานะเขาบอกว่าการลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะกำลังมาที่คุณนะการเทรดหุ้นหรืออะไรพวกนี้นะคะอืมจะนำมาซึ่งเงินนะคะทองที่คุณจะกำลังจะได้นะคะ ใครบางคนนะคะที่เป็นโสดเป็นม่ายมานานนะปาฏิหาริย์ข่าวดีของคุณคือมีใครสักคนหนึ่งนะคะเข้ามามอบความรักนะคะอ่า ราศีมิถุนนะคะมอบความรักความสัมพันธ์หรือความรู้สึกดีให้คุณนะคะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีของพวกคุณที่รอเซอร์ไพรส์อยู่นะคะอ่านะ ใครบางคนนะคะมีโอกาสได้แต่งงานคนคนนั้นที่เคย เลิกลาหย่าร้างหรือเป็นม่ายมาก่อนแล้วนะคะมีการจดทะเบียนสมรสนะชาวพลังงานราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลนะคะใครรอคอยความรักความสัมพันธ์นะคะอาจจะได้แต่งงานนะคนคนนั้นนะคะฐานะดีนะคะอืมนะมีโอกาสที่จะได้แต่งงานนะคะเป็นตัวจริงนะใครที่รอคอยปาฏิหาริย์ข่าวดีคือคนที่จะได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสนะคะ ขอดูปาฏิหาริย์ข่าวดีของพวกคุณอีกราศีอะไรที่มีบอกขอให้ขึ้นให้บอกด้วยนะคะ พลังงานต่อมานะคะ ชาวราศีเมษข่าวดีชาวราศีกรกฎนะคะใครนะคะเขาบอกว่าอืม ความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวราศีกันนะคะ ใครอยากซื้อรถนะคะ ก็อาจจะได้รถนะคะ แล้วก็ใครบางคนที่รอคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลที่จะติดต่อสื่อสารมานะคะ หรือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนคนที่เงียบไปอ่ะ อืม นะคะ คนที่เงียบไปนะคะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารหรือเดินทางมาหาคุณ อันนี้เป็นปาฏิหาริย์ข่าวดีนะ เป็นความรักความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งทางจิตวิญญาณด้วยนะคะ อาจจะได้พบเจอนะคะ มีการนัดหมายพบเจอหรือพูดคุย ราศีเมษ ราศีกรกฎ และราศีกัน พลังงานต่อมาปาฏิหาริย์ข่าวดีชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรในอดีตที่ผ่านมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีความวุ่นวายนะ มีความวุ่นวายใจเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ความสัมพันธ์ที่ต่างวัย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือความสัมพันธ์คนที่เด็กกว่า เรากำลังรอคอย อาจจะมีการติดต่อสื่อสารมาพูดคุยนะคะ อืม ความรักเก่าๆหรือความรักในอดีตนะคะ หรือความสัมพันธ์ในอดีตที่เราเคยเป็นตัวจริงหรืออะไรก็แล้วแต่คนคนนี้นะคะ อาจจะนะได้กลับมาอยู่กัน เออ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ราศีมังกรและราศีธนูนะคะ มีความจริงจังชัดเจน อาจจะได้มีโอกาสกลับมาพูดคุย ถ้าเป็นครอบครัวหรือถ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีโอกาสกลับมาคุยกลับมาเคลียร์กันได้นะคะ คนที่คุณรอคอยนั่นแหละนะคะ อืม ปาฏิหาริย์ข่าวดีนะคะของพวกคุณนะคะ มีอะไรอีก ถ้าเป็นราศีอะไรขอให้บอกด้วยนะคะ เจาะจงมาเลยนะ Eight of Swords ชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์นะ ที่หาทางออกไม่เจอกับความรักความสัมพันธ์หรือธุรกิจนะคะกำลังจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีพลังงานควบคู่กับ The Star นะคะ ราศีกุมนะ เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังเป็นความรักอยู่มันก็เหมือนเดิมนะคะ อืมเขาบอกว่าต้องมีการให้อภัยกันนะคะ หาทางออกไม่เจอในความรักความสัมพันธ์ มันยังเป็นความรักความสัมพันธ์อยู่ อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะ ธุรกิจการงานการเงินหรืออะไรแบบนี้นะคะ ไม่ต้องคิดเยอะ อาจจะมีการให้อภัยกันหรืออะไรก็ได้นะคะ อืมนะ ก็ยังเป็นความรักอยู่นั่นแหละนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะใครบางคนที่รู้สึกเหมือนอยากจะไป อยากจะเลิก อยากจะตัดใจ แต่มันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังเกี่ยวข้องต่อกันนะนะคะ ต่อมานะ แปดถ้วย เจ็ดเหรียญ ปาฏิหาริย์ข่าวดี อืม ใครบางคนที่ อ่า ใครบางคนที่เดินออกจากความรักความสัมพันธ์แล้วนะคะ รู้สึกเหมือนว่า อืม คนคนนี้นะคะ จะมีใครบางคนที่เข้ามานะคะ จะพบเจอใครบางคนที่รู้สึกเหมือนว่าเขามาถูกใจเรา เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นนะคะ ได้พบพูดคุยกับใครสักคนหนึ่ง มี energy พลังงานของคนที่เด็กกว่า เจอคนที่ถูกใจเข้ามาสานสัมพันธ์นะคะ คนที่เคยเดินเดินออกจากความรักความสัมพันธ์มาแล้วเคยผิดหวังเสียใจนะคะ ตอนนี้มีความรักมีความสัมพันธ์เข้ามาใหม่ มีการพูดคุยติดต่อสื่อสาร คนคนนี้อาจมีสิทธิ์เป็นเนื้อคู่ได้ Energy นี้ย้อนไปดูคลิปก่อนนั้นอีกสองคลิปนะคะ มันเหมือนมีพลังงานตรงนี้ขึ้นมาของพวกคุณด้วย ใครบางคนจะเจอความรักเจอเนื้อคู่นะคะ เป็นไพ่เดอะซันนะคะอืมความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรืออะไรนะคะ จะหมดไปนะ จะมีเจ็ดเหรียญมาแปดเหรียญ ความรักความสัมพันธ์จะพัฒนาไปได้ คนที่หน้าตาดีด้วยนะ คนที่เมื่อกี้ราศีอะไรอะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มีพลังงาน energy ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ได้นะคะ เขาหรือคุณได้หมดนะ อืม นะ สามารถเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไปต่อกันได้นะคะ อืม ไม่ต้องคิดเยอะ ใครบางคนจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีกำลังเข้ามานะคะ การรอคอย มีการติดต่อสื่อสาร การรอคอยนะ การตัดสินใจนะคะ การรอคอย การตัดสินใจที่ คนที่เคยหายไป คนที่ห่างเราไป อาจจะไปทำงาน อาจจะอยู่คนละที่ต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนไกล มีโอกาสได้ติดต่อกลับมาพบปะพูดคุยเจอเจอกันนะคะ อืม มีโอกาสหวนคืนกลับมา มีการติดต่อสื่อสารกลับมาก่อนนะคะ แล้วถึงจะได้มาเจอกันนะ อาจจะอยู่ต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ ขอดูปาฏิหาริย์ข่าวดีที่เราเซอร์ไพรส์พวกคุณอยู่เลยทั้งหมดทั้งมวล การเริ่มต้นใหม่ความรักความสัมพันธ์ มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยพลังงาน energy ของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ใครบางคนที่ติดต่อสื่อสารแล้วมามาไปไปหายหายกลับกลับนะคะ ความรักความสัมพันธ์ยังไม่แน่ใจยังไม่แน่นอนนะคะ ที่อยู่ในใจที่เคยหายไปนะคะ อาจจะเหมือนว่าเขาหรือเธอคนนี้ราศีพิจิก แล้วก็คนที่เกิดวันพุธนะคะ อาจจะมีโอกาสนะคะ ได้กลับมาติดต่อสื่อสารหรือพูดคุย หรือในอดีตอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เลิกไปอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกอืมทางเลือกหรือความสัมพันธ์ไม่จริงจังไม่ชัดเจนอาจจะเป็นมีสิทธิ์ของเอ่อการกลับมาจริงจังชัดเจนก็ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ อ่าถึงเวลาที่นะคะเราฝันถึงใครบางคนอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ทางโซเชียลออนไลน์หรือถึงเวลาแล้วที่เราจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่า การเดินทางถ้าเกิดว่าได้คุยกับใครสักคนหนึ่งมีโอกาสความรักความสัมพันธ์ค่อยๆดูไปนะคะอืมจะมีคนเข้ามาคนที่คุณเคยฝันก็ได้นะเคยฝันเคยรู้สึกว่าเป็นแฟนเป็นความรักเป็นคนรักแต่ยังไม่มีใครเข้ามาสักทีอันนี้มันจะมีโอกาสการเริ่มต้นใหม่นะคะจากวันนี้ไปนะถึงหกเดือนถ้ามีใครเข้ามาแล้วสามารถเขาเรียกอะไรอะ ยังคุยกับคุณอยู่ในลักษณะถึงหกเดือนนะคะก็สามารถวางแผนการในอนาคตเป็นคนที่เป็นตัวจริงได้อาจจะเป็นถึงเวลาที่เราจะได้เจอความรักจริงๆและความรักที่ดีๆนะ อ่าในอดีตนะเสียใจเศร้าเสียใจนะคะหรือหยุดความรู้สึกของใครบางคนไว้อ่าตอนนี้นะอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามานะคะที่เป็นความรักความสัมพันธ์คนที่เคยบล็อกกันไปก็ได้นะอืมคนที่เคยบล็อกกันไปคนที่เคยเสียใจแต่ยังมีความรักอยู่อืมไม่พูดไม่ติดต่อสื่อสารหรืออะไรอย่างนี้นะคะอาจจะมีการติดต่อสื่อสารหรือกลับเข้ามาก็ได้นะคะเป็นพลังงานของ ชาวราศีพฤษภนะในอดีตที่ผ่านมาเครียดวิตกกังวลอาจจะไม่ได้คุยกันไปประมาณหลายเดือนแล้วก็ได้ราศีพฤษภแล้วก็ราศีพิจิกนะคะอืมนะอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ มาเขาเรียกอะไรอะมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่มาคุยใหม่ยังมองเห็นคุณเอ่อมีคุณค่าอยู่นะคะอืมนะคะก็ปาฏิหาริย์ข่าวดีนะคะที่เราเซอร์ไพรส์คุณอยู่ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับราศีก็หมอได้บอกไปแล้วนะคะคลิปนี้เอาไว้สั้นๆนะคะจะได้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะนะคะ เขาเรียกว่าดูแบบสั้นๆนะคะจะได้กระชับได้ใจความนะคะแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าท่านใดที่อยากดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ไม่กดข้ามโฆษณาแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่นะคะสมัครสมาชิกหกสิบห้าบาทสองร้อยบาทหรือสมัครสมาชิกเก้าร้อยบาทนะคะอ่านไพ่ตรงจริตนะคะ เป็นการสอนมีวิดีโอไว้การสอนอ่านไพ่นะคะอ่านไพ่แบบความรักอ่านไพ่แบบเซลติคอส อ่านไพ่แบบว่าการเชื่อมโยงไพ่นะคะห้าใบสิบใบอะไรแบบนี้นะคะจะได้อ่านไพ่เป็นหรือใครบางคนที่ซื้อหนังสือมาอ่านไพ่อยากดูดวงส่วนตัวของตนเองหรืออยากอยากรับดูดวงหรืออะไรก็แล้วแต่ ในคลิปนะคะมันจะมีวิธีการบอกสอนง่ายๆบางครั้งเราซื้อหนังสือมาอ่านเราอาจจะแบบขี้เกียจอ่านหรืออ่านแล้วไม่เออไม่เข้าใจแต่อันนี้มันเป็นคลิปวิดีโอที่สอนก็สมัครสมาชิกได้ขอบคุณมากๆสำหรับคนเข้ามาชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านได้รับข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ที่รอเซอร์ไพรส์คุณอยู่นะคะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ